สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ เรามีงานมาเปิดขายนะ ลูกค้ามีมีดอยู่2แบบด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นมีดเหน็บเดินป่าปลายแหลมนะลูกค้า ตัวที่สองนะคะจะเป็นแลมโบ้ ตัวนี้แลมโบ้รุ่นมีเซฟการ์ดมือนะลูกค้า เดี๋ยวจะมาแนะนำทีละตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก S50C ชุบน้ำมัน ด้ามฝักประดู่ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าตัวแรกนะ คะมีดเหน็บเดินป่าปลายแหลม ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,490 บาท 1,490 บาท ขนาดใบยาว 11 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สันกกยาว 6 มิลนะคะ สันกกหนา
หนา
6 มิลนะคะลูกค้า แล้วก็ด้ามยาวอยู่ 7 นิ้ว ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท รวมส่งเลยนะ ส่งฟรีแต่ถ้าปลายทางขออนุญาตคิดเพิ่มอีก 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็น มีดแลมโบ้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นมีเซฟการ์ดมือนะ เซฟการ์ดมือราคาอยู่ที่ 1,590 บาท 1,590 บาท ขนาดใบยาว 11 นิ้ว กว้าง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ สัน 6 มิล ยาว 7 นิ้ว นะลูกค้านะ ตัวนี้ราคา 1,590 บาท รวมส่งแล้วนะคะ ถ้าปลายทางขออนุญาตคิดเพิ่มอีก 100 บาท เดี๋ยวจะแนะนำทีละตัว เพราะตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเอ้ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่เล่มนะลูกค้านะ เดี๋ยวแพรจะแนะนำทีละตัวให้ลูกค้าแคปนะคะ แคปได้เลย ถ้าลูกค้ารับตัวไหนแคปได้เลย ตัวแรกมีเหน็บเดินป่าไป แหลม A1 ค่ะลูกค้า ใครรับตัวนี้นะคะ แคปทักแชทได้เลย ตัวที่สองนะคะ A2 แลมโบรุ่นมีเซฟกัดมือค่ะ A2 นะคะ ต่อไป A3 A4 ค่ะ A5 ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแลมโบ้รุ่นมีเซฟกัดมือแต่จะเป็นสีรมดำตัวนี้เป็นสีรมดำลูกค้าตัวนี้สวยมากจะมีอยู่3เล่มด้วยกันนะคะ ต่อไปจะเป็นตัว A6 นะลูกค้านะA6 นะคะ แล้วก็ A7 สุดท้ายค่ะ A8 ค่ะ เดี๋ยวต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะคะว่า หวายที่ใช้ถักเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหวายเทียมนะลูกค้าชอบทักมาถามนะคะ อันนี้คือแพรจะบอกก่อนว่าแต่ละชิ้นเนี่ยถักหวายทั้งหมดก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเลือกซื้อเนี่ยลูกค้าชอบแบบไหนให้ลูกค้าทักมาสอบถามได้เลย แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบตัวที่แพรเนี่ย อธิบายหรือว่าขายให้อยู่เนี่ยลูกค้าสามารถแคปได้เลยนะคะสามารถทักแชทเพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อน หรือลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็มาให้ลูกค้าชมแล้วก็เลือกซื้อแค่นี้นะลูกค้านะใครสนใจตัวไหนสามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ